สวัสดีครับ คลิปนี้ก็คลิปสำหรับ เยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ สมาชิกของพวกเราก็คือสมาคม ฟุตบอลรามอินทราสามสิบเก้าครับ อ้าวไม่ใช่ฟุตบอลชมรมฟุตบอลรามอินทราสามสิบเก้า
มิตรมิตรภาพมิตรภาพ
อ่าชมรมฟุตบอลมิตรภาพ
มิตรมิตร เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับวันนี้ก็เป็น
หรือลงปุ๋ย
ลงหรือเรียกสั้นๆง่ายๆก็ให้จำง่ายๆก็คือลงปุ๋ยวันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านเพื่อนก็คือ
ลืมตาหน่อย
ชื่อสมาชิกมุกครับมุกมุกสมาชิกก็มาจากทีมขอนแก่น เอฟ ซี ก็ทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยครับตอนนี้
มือไม้ออกหน่อยมือไม้
มาทำงาน มาเยี่ยมบ้านเพื่อนดูห้องพักไปในตัวห้องพักถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อ สมาชิกมุกได้ครับเดี๋ยวเขาจะให้ข้อมูล
ว่ายังไงครับ
เกี่ยวกับ ราคาห้องเช่าว่า
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ววันนี้ครับ
ห้องเช่าว่าราคาห้องราย
มาส้มยังไงครับในวันนี้ว่าไงครับ
รายคืนรายวัน
เออ
เดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์ยังไงเนี่ยครับ
เออ เออเอา
โครงการเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับเมื่อกี้นี้เพื่อนก็แปลกใจนะครับว่ามาได้ยังไงไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว ก็ส่วนราคาห้องเช่ารายคืนรายวันรายเดือนก็เดี๋ยวต่อติดต่อกับสมาชิกมุกแล้วกันครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ